กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมzhevass แล้วก็อร่อยง่ายสไตล์หยงหยีนะครับ แมงวันแม่งเยอะมาก <laughs> นะครับ เห็นวัตถุดิบแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำปลาทอดน้ำปลานะครับนี่วัตถุดิบของเราก็มีปลานิลนะครับ อันนี้ก็แล่แล้วก็ผ่าครึ่งเอาไว้ ผักชีนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา อันนี้ก็เป็นพริกโขลก กับกระเทียม อันนี้ก็ ส่วนนี้นะครับมันจะเป็นสูตรน้ำยำนะครับ หรือว่าน้ำจิ้ม อันนี้ก็น้ำปลาอีกแล้ว นี่มีมะม่วงนะครับ หอมซอย มะนาว น้ำตาล โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทอดปลากันเลยงั้น เย่ โอเคนะครับ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไป
ทอดฝั่งหนังก่อนนะคะ
นั่นไง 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 เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ <laughs> น้ำมันฟง
เขาเห็นซัก เอาค่ะ
โอเค เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าปลามันจะเหลืองสุกนั่นเอง ไม่ยากนะครับ เมนูนี้ง่ายๆโอเคนะครับ เราก็จะทำน้ำราดนะครับ ไว้ราดตอนปลาสุก ก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา อันนี้อะไรเนี่ยน้ำปลาอีกเหรอ
ใช่ เอาไว้ทำน้ำจิ้ม
เอา
คนให้เข้ากัน
เอาคนละอันคนละอัน ก็บี้มันลงไปนะครับ ให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย
พอน้ำตาลปี๊บเราละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดตัวปลาตอนที่เราทอดปลาสุกแล้ว ต่อมาเราจะมาทำน้ำจิ้มสูตรยำมะม่วงกันนะคะ ก็มีพริกตำนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็มะนาวของเราค่ะ บีบลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ พอน้ำตาลทรายของเราละลายดีแล้วนะคะ ใส่หอมแล้วก็มะม่วงซอยลงไปเลยค่ะ คนอีกครั้งนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มยำมะม่วงอีกสูตรหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกเหลืองดีแล้ว เดี๋ยวเราจะตักไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยนะคะ พอสะเด็ดน้ำมันดีแล้วเราจะจัดใส่จานนะคะ ก็เหลืองสุกน่ากินเชียว แล้วเราจะมาราดน้ำปลาที่เราได้ผสมไว้นะคะ อย่าราดเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มมาก เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ จะทานแบบนี้หรือจะทานคู่กับ น้ำจิ้มยำมะม่วงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปให้zhevassชิมกันเลยค่ะ
โอเคนะครับได้เวลาชิมมา ถ้าราดน้ำไปแล้วก็เดี๋ยว ขอชิมเปล่าๆก่อนนะครับ นี่ นี่สิ เปล่าๆก่อน ชิ้นหนึ่ง เนื้อปลาขาวจั๊วปลากระพงไม่มีโซโล่มันปลานิล <laughs> อร่อยนะครับเดิมๆก็อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าราดซอสน้ำปลาลงไปแล้วชิมิ
อืม
เอาคราวนี้ เรามีน้ำยำสูตรพิเศษของเรานะครับ กินกับน้ำยำนี่อร่อย ต้วยลงไป แบบนี้ นะ เรียกได้ว่าเข้ากันกรึบนะครับ ปลาทอดกับยำมะม่วง แม่ ใครไม่รู้ใครไม่เคยลองนะครับลอง โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาไปกินกับข้าวก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ อร่อยฮ่าฮ่า
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.